ไปต่อกันที่เรื่องปากท้องกันหน่อยนะครับโดยที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้ก็มีการเห็นชอบการจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพเพิ่มให้แก่ผู้ประกันตนอีกร้อยละ สองจุดเก้าห้า ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมนะครับโดยจะมีผู้ประกันตนประมาณสัก สี่ล้านแปดแสนคนที่จะได้ประโยชน์จากมาตรการนี้นะครับ โดยคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและระยะเวลาและอัตราการจ่ายประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพเป็นการเฉพาะในช่วงที่มีการลดอัตราเงินสมทบเพื่อกำหนดอัตราการจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพให้แก่ผู้ประกันตนในช่วงที่มีการลดอัตราเงินสมทบสามเดือนตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้ครับ โดยให้คำนวณจากอัตราเงินสมทบเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ สองจุดเก้าห้า ของค่าจ้างเพื่อให้สามารถจ่ายเงินบำเหน็จชราภาพได้เพิ่มขึ้นครับ การอนุมัติของครม.เมื่อวานนี้เป็นผลสืบเนื่องมาจากมาตรการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนจากราคาพลังงานเนื่องจากปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาคยุโรปนะครับที่ให้ลดอัตราเงินสมทบที่นายจ้างและผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคมในระยะเวลาสามเดือนซึ่งเมื่อลดเงินสมทบแล้วก็จะส่งผลให้ผู้ประกันตนบางส่วนจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพลดลงไปด้วยเนื่องจากเป็นการคำนวณจากเงินที่มีการจ่ายเข้ากองทุนนั่นเองดังนั้นครับจึงจำเป็นต้องมีนโยบายลดผลกระทบโดยเสนอร่างกฎกระทรวงฉบับนี้เพื่อให้คำนวณอัตราเงินสมทบเพิ่มขึ้นอีกในช่วงที่มีการลดอัตราการส่งเงินสมทบเข้ากองทุนนั่นเองครับ สำหรับการลดอัตราเงินสมทบสามเดือนกรณีมาตราสามสิบสามนายจ้างและลูกจ้างจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเหลือฝ่ายละร้อยละหนึ่งนะครับจากเดิมร้อยละห้าครับ กรณีมาตราสามสิบเก้าจากเดิมร้อยละเก้าของฐานค่าจ้าง สี่พันแปดร้อย บาทหรือตกเป็นเดือนเดือนละสี่ร้อยสามสิบสองบาทให้เหลือร้อยละ หนึ่งจุดเก้า หรือเดือนละเก้าสิบเอ็ดบาทนั่นเองครับ